เด็กหญิงมินันเหล่าเพชร ชื่อเล่นชื่อน้องอายค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่1ค่ะ อยู่โรงเรียนวัดทศค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานคุณธรรมเรื่อง กระต่ายน้อยและกตัญญูค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีป่ากว้างใหญ่ไพศาล และมีเจ้ากระต่ายน้อยตัวหนึ่ง อาศัยอยู่กับแม่ที่แก่ชรา ตัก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  ฉันคือกระต่ายน้อย วันนี้ฉันจะไปเก็บผักและผลไม้ในป่าแห่งนู้น เอาล่ะ พร้อมที่จะออกเดินทางแล้ว ฉันมุ่งสู่ป่าใหญ่ในพงไพรไกลสุดตา มองเห็นนกบนฟ้า ในพารามีปลาปู เก้งกวางกำลังเดินมองแล้วเพลินได้ความรู้ มาสิ เชิญมารู้ พวกเราอยู่ในพงไพร โอ้โห ในป่าแห่งนี้ช่างมีผักและผลไม้เยอะเหลือเกิน เอ๊ะ นั่นส้มนี่นา เก็บไปฝากแม่ดีกว่า เอ๊ะ นั่นก็แครอท เก็บไปฝากแม่ดีกว่า โอ้โห เมืองน้ำใหญ่ แวะดื่มน้ำดีกว่า จะได้เก็บผักบุ้งฝากไม้ไม่ดีอ่ะ
ไม่ดีค่ะขอโทษด้วยนะคะขอโทษด้วยค่ะ พูดต่อเลยค่ะ
โอ้โห เมืองน้ำใหญ่ แวะดื่มน้ำดีกว่า จะได้เก็บผักบุ้งไปฝากแม่ด้วย ในขณะเดียวกันก็มีพญาเหยี่ยว ผู้หิวโหย ฮ่าฮ่าฮ่าข้าคือพญาเหยี่ยว วันนี้ข้ายังหาอาหารไม่ได้เลย หิวจนไส้จะขาด
ขอโทษนะคะ ไม่ต่าง อะไรค่ะ
ก็มีพญาเหยี่ยว ผู้หิวโหย ฮ่าฮ่าฮ่าข้าคือพญาเหยี่ยว วันนี้ข้ายังหาอาหารไม่ได้เลย หิวจนไส้จะขาดอยู่แล้วเนี่ย เอ๊ะ ว่าแต่อะไรนั่นอยู่ตรงนั้น นั่นมันเจ้ากระต่ายน้อยนี่นะ ฮ่าฮ่าฮ่า ล้างปากแล้วสิเรา รีบไปจากการเลยดีกว่า ทันใดนั้นกระต่ายน้อยก็ต้องตกใจ เมื่อมีพญาเหยี่ยวบินผ่านมาทางนี้พอดี ฮ่าฮ่าฮ่าข้าคือพญาเหยี่ยว มาให้ข้าฉีกเนื้อฉีกหนัง จนกินเป็นอาหารสักที พญาเหยี่ยว ไว้ชีวิตข้า เถอะ ฮ่าฮ่าฮ่ายังไงข้าก็ไม่ไว้ชีวิตเจ้าหรอก ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ค่ะฉีกเนื้อฉีกหนังจนกินเป็นอาหารซะดีๆ ท่านพญาเหยี่ยว ท่านจะกินข้าก็ได้ แต่ข้าขอนำกระเช้าผลไม้นี้ไปให้แม่ของข้าก่อน เพราะแม่ของข้าแก่ชรามากแล้ว ไม่สามารถหากอาหารกินเองได้ จากนั้นพญาเหยี่ยวก็บินสู่ท้องฟ้า เอาละเอาละลงจากหลังข้าได้แล้วไหนล่ะแม่ของเจ้า แม่จ๋าหนูกลับมาแล้ว กลับมาแล้วเหรอลูก เอาแล้วเจ้าชวนใครมาด้วย แล้วเจ้าร้องไห้ทำไมกัน แม่จ๋าหนูคิดถึงแม่ นี่คือกระเช้าผลไม้ ต่อจากนี้ลูกคงไม่ได้กลับมาดูแลแม่แล้ว เพราะว่าลูกต้องเป็นกลับไปอาหารของพญาเหยี่ยว หา อะไรนะ ไม่ แม่ไม่ให้เจ้าไป ไม่นะ ไม่ หลังจากนั้นพญาเหยี่ยวได้ยินเช่นนั้น ก็นึกสงสาร เอาละเอาละข้าจะไม่กินเจ้าแล้วเจ้ากระต่ายน้อย ข้าเห็นแก่ความกตัญญูของเจ้า ข้าจะไม่กินเจ้าแล้ว ข้าขอตัวก่อนนะ แม่จ๋าหนูได้กลับมาดูแลแม่แล้ว หลังจากนั้นกระต่ายทั้งสองก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี ขอบคุณค่ะ